สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราถึงน่านกันแล้วนะครับ เวลาขณะนี้ 18 นาฬิกาครับ มาถึงที่พักกันเรียบร้อยนะครับ วันนี้พักที่ น่านนครานะครับ เป็นโรงแรมนะครับ ก็วิวบรรยากาศ ในตัวโรงแรมก็ สวยงามครับ ติดไฟประดับประดาสวยงาม ครับ ห้องพักก็มีเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ทุกคนได้ดูที่พักกันแป๊บหนึ่งนะครับ สักนิดหนึ่ง อาคารนคราล็อบบี้ ด้านขวา อาคารภูผา อาคารตะวัน ห้องอาหาร ห้องประชุมตรงไป โอเคครับ วันนี้ ห้องพักของเราอยู่ที่ ห้อง 104 นี่เลยครับทุกคน ออกมาทางนี้เลยครับ ตรงกันเข้ามาทางนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันนะครับ เดี๋ยวพาทุกคน ได้ดูห้องพักกันครับ นี่ให้ ชมบรรยากาศ ด้านข้างห้องอื่นด้วยนะครับ นี่อาคารนี้ก็เป็นอาคาร2ชั้นนะครับ มีชั้นบน นี่เดินขึ้นชั้นบน เราจะเดินเข้ามาชมห้องที่เราพักกันนะครับ สักนิดหนึ่ง เข้ามาแล้วครับ มีร่ม2คัน มีน้ำเปล่า มีแก้วกาแฟกับน้ำร้อน นะครับ นี่คือห้อง ผ่านเข้ามาก็เป็นห้องนั่งเล่นก่อนนะครับ มีโซฟา มีโต๊ะวางของ แล้วก็ ทีวีนะครับ โปรเจคเตอร์ชั้นวางนะครับ ที่เห็นดำๆกระเป๋าสัมภาระ ของตาอ๊อดเข้ามาวางก่อนแล้ว นี่ครับ มองผ่านกระจกตรงนี้ไป ทะลุห้องนอนเลยครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูห้องนอนกัน นี่เปิดประตู เดินมาก่อนนะรอบนึงครับ เมื่อกี้ลืมปิดประตู ลืมล็อก เข้ามาข้างในห้องนอนนะครับ ประมาณ3เมตร50คูณ4เมตรสิ่งที่ได้นะครับ เป็น เตียงเดี่ยวขนาดนอน2คน มีหมอนมีผ้าห่มโอเค แล้วก็ อะไรครับเนี่ย ช่วยโลกช่วยเรา แล้วก็ รีโมทคอนโทรล กล่องทิชชู่ไดร์เป่าผม กระจกสองหน้าบานเล็ก นี่เลยครับ ชั้นเพดานนะครับเป็นฝ้าหลุม ยังติดอยู่กับการรีวิวบ้านนะครับ อยู่กับนิสัยการรีวิวบ้านเห็นฝ้าหลุมสวยๆไม่ได้นะครับติดไฟเขียวระยิบระยับ ไฟดาวไลท์นี่ ครับแล้วก็ อ้าว แสดงว่านี่เป็น เอกลักษณ์ของเขาเลยครับติดกระจกบานใหญ่ ทะลุเข้าไปยังห้องน้ำห้องส้วม โอเคแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ไปหาข้อมูลสถานที่เดินเล่นกันก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันครับ ครับทุกคนผมกำลังจะเดินไปที่ตลาดคนเดินนะครับ เดินออกมาจากโรงแรม น่านนครา นะครับ ก็จะผ่านวัด เดินมาเลยนะครับใกล้นิดเดียวประมาณ คงประมาณสัก200 เมตรนะฮะ เนี่ยผ่านพระอุโบสถมานี่ครับ ของวัด ภูมินทร์น่านนะครับ หันไปมองไปมืดมาก ตรงนี้เป็นสถูปอะไรเอ่ย อ๋อเห็นแล้ว สถูปเจดีย์พระ มาลัยโปรดโลก ครับ ไป นี่ดูเหมือนเราจะมาถึงแล้วนะครับตลาดคนเดิน ครับนี่ตลาดคนเดิน มีอะไรบ้าง ไก่ทอดมะแขวน นี่ครับ ไก่ทอดมะแขวน เดี๋ยวดูเมนูหน่อยให้ดูเมนูกันนะครับ20 บาท13 บาท20 บาท25 บาทโอ้น่าอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยว ครับนี่อะไรครับเรียกว่า
มะแขวนค่ะ
อ๋อนี่มะแขวน
จ้า
เราไปใช้ทำอะไรบ้าง
เอาไปหมักไก่หมักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหมักไก่
เป็นเครื่องเทศค่ะไทยพริกไทย
อ๋อ เป็น เครื่องเทศที่ขึ้นชื่อทางภาคเราเนาะเพราะว่าเคยได้ยินชื่อครับ
ใช่ ค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอเดินเลาะดูบรรยากาศก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ชื่อร้านอะไรเอ่ย
บ้านพินนภัสค่ะ มีขายใน Shopee ด้วยนะคะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงบ้านพินนภัส ครับ มีใน Shopee ด้วยนะครับ ทุกคนครับ ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ยเนี่ยกะเพราปลา ขนมจีนน้ำยาไก่บ้านเนี่ย ว้าว น่ากินมากเลยครับ ทุกอย่างดูสะอาดสะอ้านตรงนี้เป็นลูกชิ้น เนื้อโคขุนไม้ละ15 บาทนะครับ ทุกคนครับ นี่เลยครับเห็นไหมครับ นี่พ่อค้าแม่ค้าทำได้น่าอร่อยมาก ล็อกนี้ยังคงเป็นอาหารนะครับ ยังคงเป็นอาหาร นี่ครับ ไข่เจียวทรงเครื่องไส้กรอกอีสาน ว้าว นี่ยำ มียำ มีลาบนะครับ เนี่ยผัดวุ้นเส้นใส่หน่อไม้ โอ้โห น่าอร่อยมากเลยครับ นี่ครับ ล็อกนี้ยังเป็นอาหารนะครับ นี่อะไรเอ่ย โปรโมชั่น3ห่อ100น้ำพริกหนุ่ม ว้าว มีน้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่วด้วยครับแหมน่ากินจังเลยครับ เห็นแล้วน้ำลายไหล เดี๋ยวขอเดินให้ทั่วก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับมานะครับทุกคน อ๋อ นี่ครับ มองออกมาอีกทีนึงเนี่ย ตรงลานตรงกลางนี่เขามี ที่นั่งให้ทุกคนที่มาซื้อกับข้าวซื้ออาหารไปนั่งกินได้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะตรงกลางเนี่ยเหมือนโต๊ะกินข้าว ถ้าภาคอีสานก็บอกอาจจะเป็นว่าประมาณว่าพาข้าวเนาะที่นั่งกินข้าวกันครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศอบอุ่นดีมากน่าอร่อยมากเลยครับ ทุกคนมานั่งกินกันตรงนี้ เดี๋ยวด้านในมีอะไรบ้าง ด้านในเข้าไปออกตรงนี้เป็นของฝาก
เดี๋ยวสักคนใจดีนะครับผมครับ
พักน่านเจ้า
เดี๋ยวสักนิดนะครับผม
ของฝากมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูของฝากก่อน นะครับนี่โอ้โห นี่เป็นประมาณพวงกุญแจ พวงกุญแจนี่ตัวอักษรสำหรับการไปติดป้ายนะครับ
ชาตรีนะครับผมชาตรี
ว้าว นี่ดูสิครับ สวยงามสวยงามงานฉลุนะครับ งานไม้ฉลุเนี่ย มีให้เลือกหลากหลายเลยครับ ข้างในนั่นก็เป็น ล็อกขายเสื้อผ้านะครับ เดินเข้าไปข้างใน เป็นล็อกยาวเข้าไปเลยครับ เริ่มมีเสียงดนตรีแล้ว ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าตรงนี้เป็นร้านขายผ้าครับ มีเสียงเพลง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อ้าวลืมให้ชมบรรยากาศข้างบนครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลย สวยมากเลย เนี่ย มีติดโคมไฟสวยงามข้างบน ว้าวเมื่อกี้เล็งจากข้างล่างนะครับ ทุกคน ตอนนี้มีข้างบนด้วย เดี๋ยวเราเดินออกไปดูข้างหน้าที่ยังไม่ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปดูข้างหน้ากันครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดินออกไปดูกันนะครับ ที่ โต๊ะด้านหน้าบูธด้านหน้านี่ก็นี่เป็น ยำเลยครับ อย่างนี้ต้องยำแน่นอน เพลงเพราะมากเลยครับทางโน้นไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าคลิปตอน มาเดินดูไปเรื่อยๆครับไส้ย่างหมึกย่างครับโอ้โหน่ากินมากเลยครับ ครับทุกอย่างน่ากินมากเลยครับนี่ครับ บรรยากาศนะครับ ที่ลานคนเดินถนนคนเดินอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องไปหา มองหาป้ายอ่านให้ทุกคนได้ดูว่าตรงนี้มันคืออะไร นะครับ เนี่ยอ๋อนี่ออกด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ย นี่ มีขายลอตเตอรี่ด้วยคุณยายขายลอตเตอรี่ตรงนี้ ก็เป็น ลูกชิ้นทอดนะครับเกี๊ยวอะไรทุกอย่างตรงทางโน้นก็เป็นอะไรเดินไปดูกันหน่อยสิครับ มีอะไรบ้างทางนี้เดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูทางนี้ครับทุกคนนะ ล็อกนี่คุณยายขายอะไรอ๋อ โรตีอ๋อเห็นแล้วนี่ไง เห็นแล้วน้ำลายไหลหรือว่ากำลังหิวข้าวหรือเปล่า สงสัยกำลังหิวข้าว เอ๊ เขียว นั่นหน่อย ที่เดินอ้อมออกมานี่คือจะมองหาป้ายว่าสถานที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร และแล้วผมก็ไปหาคำตอบมาได้ ว่าสถานที่นี้คือถนนคนเมืองไนท์บาซ่านั่นเอง ครับ ถนนคนเมืองไนท์บาซ่านะครับ
สุดแต่ใจ ของเธอครับผม ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูตลาดผ้ากันนะครับเดินชมบรรยากาศในตลาดผ้ากันนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าชมข้างในกันนะครับนี่ครับผู้คนมาจับจ่ายเสื้อผ้าตอนกลางคืนนะครับก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ นะครับ คึกคักคึกคัก มันเป็นเหมือน ตลาดตอนเย็นก็อย่างนี้แหละนะครับ ก็ฟังชื่อก็บอกแล้วไนท์บาซ่า เนี่ยผู้คนก็ต้องออกมาจับจ่ายใช้สอยกันตอนกลางคืนณจุดนี้ ก็เนี่ยมีแผงมีบูธร้านขายเสื้อผ้า เยอะแยะไปหมดเลยครับเสื้อผ้าสวยงามทั้งนั้นเห็นไหมครับร้านข้างในน่ะเป็นร้านผ้าฝ้ายธิดาผ้าฝ้ายครับเนี่ย ผมว่าร้านเขาใหญ่นะครับนี่ของ เสื้อผ้าสวยงามมากนี่ครับให้ดู ผ่านๆไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ บูธด้านข้าง แอลหน้าแอลน่าน อ๋อมี ผ้าครามครามฝ้ายนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสื้อผ้า สวยงามนะครับ สวยงามสวยงาม แวบ นี่ทางนี้กำลังช็อปกันนะครับ กำลังช็อปกัน
น้อง ร้านใส่ได้ไหม
จะใหญ่ไปนะ
โนโน
มันใหญ่ไปใหญ่ไป
เดี๋ยวนะ
เนี่ยเดี๋ยวเราเดินตอนนี้แม่อ้อยกำลังซื้อของฝากหลานนะครับเราเดินดูบรรยากาศในตลาดไปเรื่อยๆนะครับ
สวยมันไม่เหมือนกันเลย
ว่าเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไปทางโน้น
ไหนของน้องมาดูสิ
ยาวไปโน่นนะครับ เนี่ยคือในตลาดผ้าในล็อกนี้ด้านในนะครับด้านหลังที่ ตรงที่ลานคนนั่งกินอาหารกันเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาเดินเข้ามาด้านในนะครับทุกคนครับ ครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวก็มาจับจ่ายใช้สอยกันตอนกลางคืนดูเสื้อผ้ากันนะครับ เนี่ยเอาโอเค ให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับตรงนี้ครับ นี่เลยสิ่งที่ผมอยากเลยล่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อยกำลังจัดการให้ครับเดี๋ยวเราไปนั่งรอ ที่โต๊ะไปนั่งรอที่พาข้าวครับ ได้กี่อย่างแล้ว3 อย่างแล้วโอ้ยพอ เดี๋ยวได้ห่อกลับบ้าน โอเคเดี๋ยวไปนั่งรอแม่อ้อยนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่กลางลานเลยนะครับ
ดินทรายต้นไม้
กำลังรออาหารนะครับตอนนี้ยังเป็นอาหารว่าง
จานชาม
อาหารว่างอยู่
โคมไฟที่สวยงา
ทานอิ่มกันแล้วรบกวนช่วยเก็บขยะลงถังด้วยนะครับ
ม จากรั้วและริม
ห้ามนำอาหารข้างนอกเข้ามารับประทาน
ในฝนหนา
ครับนะครับ
ว
นั่งอยู่ตรงกลางลานเลยนะครับแม่อ้อยกำลังไปหาอาหารอยู่ครับ
เจอ
ก็จะมีเสียงเพลงขับกล่อม ไพเราะมากทางด้านโน้นนะครับเห็นไหมครับ นี่อย่างแรกมาแล้วครับ ไส้อั่วของโปรดของผมเลยครับมาแล้ว นี่ครับมาครบ3อย่างแล้วนะครับสำหรับอาหารเย็นครับทุกท่าน มาครับเชิญมารับประทานพาแรงด้วยกันนะครับ ก็เป็นครั้งแรกของตาอ๊อดนะครับที่ได้มีโอกาสมานั่ง ทานอาหารกลางลานกับบรรยากาศพาแรงแบบนี้นะครับ ที่ลาน ถนนคนเมืองนะครับ ครับ ท้ายที่สุดเราก็อิ่มหนำสำราญครับทุกคน กลับบ้านได้ครับกลับบ้านได้โอเคครับ บ๊ายบายถนนคนเมือง นี่ครับทุกคนผมอยู่ที่หน้าวัด อีกวัดหนึ่งนะครับคือวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารนะครับ เนี่ย เดินผ่านมาเห็นเปิดไฟสวยงามครับประดับประดาไฟสวยงามเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันครับ ปึ๊บ มองข้ามถนนมาสวยมาก แล้วก็นี่เลยนี่ โอ้มี โคมไฟ เนี่ยครับสวยมากทางเดินเข้ามาเนี่ย โอ้โห สุดยอดสวยงาม สวยงามอลังการ อลังการงานสร้าง ยินดีต้อนรับแขกแก้วมาเยือน นี่เลยครับทุกคนโอ้โห เนี่ย ตอนกลางคืนก็สวยดีนะครับ สวยไหมครับ เราเดินเข้าไปในวิหาร กราบไหว้ขอพร กับองค์พระประธานนะครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าแป๊บนึงแล้วก็นี่เดินเข้ามาเลยครับ โอ้โห นี่ครับทุกคนครับ หลวงพ่อพระเจ้าหลวงนะครับ เราทำบุญประจำวันเกิดวันอังคาร ปางพระนอน ปางพระนอนครับ นี่เลยครับสาธุสาธุสาธุ โอเคครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ อ๋อมีเจดีย์ด้วยครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูเจดีย์ครับ โอ้ ประดับไฟสวยงามมากครับ เหลืองอาราม เหลืองอาราม นี่คือแบบว่า ไปเดินเที่ยววัดส่วนมากก็ เราจะไปตามวัดชนบท จะไม่ค่อยมีการประดับไฟ ในตอนกลางคืนหรือยังไงไม่รู้หรือเราไม่ค่อยได้เดินนะครับ พอมาพักในตัวจังหวัดอย่างนี้เราก็ ออกมาเดินทำธุระนั่นโน่นนี่ผ่านมาก็เห็น วัดต่างๆ ประดับไฟสวยงามกัน หลายวัดเลยครับแถวๆเนี่ย ครับที่ตัวเมืองน่านเนี่ย ผมว่า เป็น อะไรที่สวยงามมากนะครับนี่ครับทุกคนครับ นะ มีโคมไฟตรงนี้โคมไฟ นี่เลย โอเค เดี๋ยวจะพาเดินชม เจดีย์หนึ่งรอบนะครับ สวยงามกันไหมครับทุกคน ตรงนี้คือวิหารพระเจ้าทันใจนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวชมทางนี้อีกทีนึง ผมเข้าใจความหมายว่า คำว่า วัด ช้างค้ำ ก็คงประมาณว่าเห็นไหมครับ รูปช้างที่อยู่ที่ฐานเจดีย์นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 เชือกนะครับแต่ละด้าน ครับที่รอบๆฐานเจดีย์นะครับ คงเป็นที่มาของคำว่า พระธาตุช้างค้ำนะครับทุกคน ครับทุกคนผมยืนอยู่ที่ หน้าพระอุโบสถอีกหลังหนึ่งนะครับ พา ทุกคนมาดู พระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปนันทบุรีศรีศากยมุนีนะครับ นี่ครับทุกคนครับเราเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเห็นสถูป3องค์ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสถูปที่บรรจุอัฐิของเจ้าผู้ครองนครน่านนะครับ องค์ที่ 62 63 และ 64 นะครับแต่ว่าจำไม่ได้ลำดับว่าสถูปองค์ไหนบรรจุอัฐิของ เจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่เท่าไหร่นะครับแต่จำได้ว่าเป็น องค์ที่พระเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่ 62 63 และ 64 นะครับ ครับนี่ให้ข้อมูล ทุกท่านนะครับ หลังจากที่เรา ไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วเราก็ จะกลับที่พักกันก่อนนะครับทุกท่านครับ ครับก็ทำบุญไหว้พระขอพรเรียบร้อยถ่ายรูป สวยๆกันแล้วเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันแล้วก็ กลับที่พักกัน ได้แล้วครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ Good night.